ปีเลียกับปีเลียก่อนนะปีเลียก่อนนั้น
จากการลงพื้นที่สำรวจสวนส้มโชกุนที่บ้านเจ้าพระตำบลปะเหลียนอำเภอปะเหลียนที่จังหวัดตรังสวนส้มแห่งนี้เนื้อที่ เจ็ดสิบ ไร่แล้วก็ผ่านการรับรองมาตรฐาน จี เอ พี จากกรมวิชาการเกษตรด้วยนะครับนักข่าวก็ไปเจอกับนายอดิเรกหรือว่าโกนกครับอายุ ห้าสิบเก้า ปีเป็นเจ้าของสวน ทางโกนกเล่าให้ฟังนะครับบอกว่า ขณะนี้คนงานพยายามที่จะเร่งเก็บผลส้มโชกุนเพื่อที่จะเตรียมส่งให้กับลูกค้าให้ทันกับเทศกาลตรุษจีนก็จะเน้นเลือกผลที่แบบมีสีส้มเหลืองๆเพราะจะทำให้ส้มมีความหอมหวานแล้วก็อร่อยพอไปถึงมือลูกค้านะครับแต่ปีนี้คาดว่าผลผลิตจะจะน้อยนะครับกว่าปีที่ผ่านมาเนื่องจากปัจจัยเรื่องของสภาพอากาศนะครับ ผลผลิตรวมนะครับได้แค่ สามหมื่น กิโลกรัมคืออันนี้ถือว่าเต็มที่แล้วจริงๆนะครับจึงไม่มีผลผลิตส่งขายต่างประเทศที่มีก็ไม่พอขายลูกค้าประจำจากการสำรวจตลาดพบว่าปีนี้ส้มในตลาดมีน้อยครับคาดว่าก็อาจจะเกิดจากอากาศที่แปรปรวนนี่แหละนะครับแล้วก็ราคาสูงขึ้นด้วยราคาส้มโชกุนปีนี้อย่างที่บอกไปว่าราคาสูงหน่อยนะครับมีทั้งหมดหกไซส์ก็ราคาตั้งแต่เจ็ดสิบจนถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทถ้าเป็นไซส์แบบจัมโบ้
อืม
เบอร์ศูนย์ศูนย์ศูนย์นี่เบอร์ใหญ่เลยนะครับ
ค่ะ
ราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ลดลงมาหน่อยเป็นเบอร์ศูนย์ตัวเดียวครับราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทและเบอร์หนึ่งราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยสามสิบบาท
ไม่รู้เขา